มาดูมาดูคนป่วยอีกประเภทหนึ่งแต่นี้ล็อกไว้แล้วอันนี้ไม่ได้นะไม่ได้อันนี้น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวทำร้ายคนเามามาเชิญเชิญเชิญอันนี้ทำร้ายคนตาตาจะขวางเลย แล้วทำไงทำไงอ่ะอันนี้รักษายากอันนี้อ่ะออันนี้คือจําเป็นนะคือต้องต้องจับขังไว้ก่อนให้สงบเสียอารมณ์อ๋อเป็นอะไรทำไมเป็นงี่ตลเป็นอะไรเดี๋ยวกินยาเนี่นี้ฮ้ยเฮ้ยเฮ้เฮ้ยเฮ้ยเ การเย็นถ้าอย่างนี้เราไปพูปวาไม่ได้นะพ่อบอกว่าพ่อบอกว่าเอ้ยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนอะไรอย่างนี้ตอกเกียกลมตอกเกียวกลมเฮ้เอาอุปอุปกรณ์เกียวกลมมานี่ต้องต้องเกียวกลมต้องกล่อมให้เขายอมไม่ได้อันตรายมากอ่หิวหิวนอนซะกหนึนงกินข้าว อ้วนปล่อยเขานะปล่อยปล่อยน้องเขาปล่อยน้องเขาหิวอ่ะกินกินข้าวกับมากินข้าวไหมไม่หิวข้าวเนี่ยฮะไม่หิวข้าวกินกินข้าวก่อนมีลมนี่มีลมเนี่ยโอ๊ยไม่ได้มีลมหรออ่าพวกเราจะดูโชว์แล้วค่อยเขาปล่อยอ๋อเหรอโอ้ยปอยในโลกจริงๆไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่เมียเรานะเมียเนี่ยเมียหอมเนี่ยโอ้โหรักรักมาไรักมนอรักมากินข้าวก่อนเลย อย่าไปตีก้นเขาร้องเรียกชื่อเขาด้วยเรียกชื่อโโอ้โหเรียกชื่อไอ้ดีชีวิตจริงเลยนี่ให้เรียกชื่อด้วยน้องน้องเลยตายเขาไม่กินแล้วข้าไม่กินแล้วไข่บ้าไข่ไม่กินไข่ฮะเอาฮอมาฮออะไรนะ,ระต้องการฮอ เอาละครับคุณหนงต้องการฮอครับแถมยังเดินไปที่สแตนด์อีกนั่นครับเล่นไปเล่นไปแหมแหมแหมแม่มีเรื่องตัวประกันด้วยครับโอ้โหท่าทางจะหมอมือครับคุณหนงขึ้นไปข้างบนขึ้นไปนั่นครับขึ้นไปมีจูงขึ้นไปข้างบนด้วยครับใช้มาตรการแล้วมั้งหมอพ่อ่ะพ่อเข้าไปต้อง อ้วนอ้วนปล่อย,ออยเขาลงมาเลยไม่ปล่อยก็บีบคอตายเลยอยู่ีหยพ,อพอ่อบอกว่าเอ้าไม่เปิดประตูเข้ามาล่ะ<อ>คุณตุ๊กกี้นี่แกยังง่วนอยู่กับการเปิดประตูไม่ได้สักทีครับลักษณะนี้นักกล่อมไม่ได้แล้วอันนี้ต้องเด็ดขาดอาวุธมาอาวุธมาเอา,เอา,ะะเอาล้ครับคุณเท่งเรียกอาวุธมาครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับคุณผู้ชม,ม <า S 1> โอ้โหลักษณะเป็นปืนนะครับอันใหญ่มากครับ ปล่อยไหมฉันก็ปล่อยตายเนี่ยของคนตายเลยอันนี้คือยาสลบสลบทุกคนเลยเนี่ยเพราะว่าเป็นอันตรายมากโอ้โหเป็นปืนยาสลบครับอันใหญ่มากได้ไหมเนี่ยน้องๆครับนี่เป็นอุปกรณ์การแสดงเท่านั้นนะครับอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดโืนด้านฉันละปืนแบบบ้านเลยฉันวนข้างใน แน่ตามหาพ่อทั้เรื่องครับตอนนี้กระป่อยหรือไม่ปล่อยไม่ปล่อยใช่ไหมไม่มาไม่ปอยเตยมตัวได้เอาละครับคุณเท่งจุดแล้วครับมาดูอนุภาพของปืนกระบอกนี้กันครับถ่ายรูปถ่ายรูปด้านนะด้านปืนด้านครับแต่กระสุนไม่ด้านครับโอ้โหแป้งเต็มเต็มแตนครับน้องๆสาวๆนี่วิ่งกันจ้าละวันเลยครับโอ้โห แบบนี้ก็เรียกว่าฝุ่นตลบนะครับไม่ใช่วิ่งนะครับเป็นฝุ่นแป้งครับแม่ทำกับน้องเขาได้นะครับแก๊งสามชาติยังไงขอให้น้องๆมีความสุขและก็สวยและขาวทั้งแต่เลยนะครับน้องๆเรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยหายยังหายแล้ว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 โชคดีโชคดีอ่ะหายแล้วหายแล้ว ใช่แลนะ้อขอบคุณมาก